ฮะ ลงไปไว้ข้างในเลยเอาลงเอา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 ลงไปไว้ข้างใน พี่ชู
เดินเลยครับพี่ เดินเดินได้เลยครับ
คือที่เราออกมาแถลงที่เรามานั่งแถลงวันนั้นที่ว่าดีขึ้นนะฮะ ดีขึ้นคือ มะเร็งหาย แต่ ที่พี่แจ๋วบอกแล้วว่าคือวัณโรค แล้วคือวัณโรคเนี่ยมันเป็นวัณโรคที่ปอดพี่เบิร์ดเนี่ยซึ่งมันแย่มาก แล้วมีโรคแทรกซ้อน นะฮะ แล้วไงต่อพี่แจ๋วครับ
คือเขามีเหลือปอดอยู่ข้างเดียว ซึ่งทำงานได้ อ่าข้างเดียวอีกข้างหนึ่งทำไม่ได้ แล้วทีนี้มันมีเชื้อที่แบบซับซ้อนนะคะหลายตัว คุณหมอก็ให้ยาให้ยาไปตัวหนึ่งแล้วมีโผล่ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งซึ่งมันหลายตัวมากทำให้แล้วด้วยที่ร่างกายเขาอ่อนแอแล้ว เมื่อวานอาตอนเช้าคุณหมอก็เรียกพี่เข้าไปก็บอกว่าวันนี้คนไข้ค่อนข้างจะอาการหนักนะ เพราะว่าน้ำเข้าท่วมปอด ต้องเอาต้องให้คุณหมอเจาะน้ำออกด่วน อ่าพี่ก็ ก็ต้องให้ให้เจาะคือยังไงก็ต้องให้เจาะก็เลยเซ็นเซ็นให้เออโอเคเจาะแล้วก็คุณหมอก็บอกว่าก่อนจะให้เจาะคือต้องให้เลือดกับเกล็ดเลือดก่อนเพราะว่าคนไข้ไม่มีเลือดเลยใช่เกล็ดเลือดต่ำแล้วทีนี้พอประมาณสัก หกโมงหกโมงครึ่งอะค่ะคุณหมอก็ เข็นเขาลงจากชั้นสามเพื่อจะลงมาทำหัตถกรรมที่ชั้นชั้นหนึ่งพี่ก็ถามคุณหมอว่าคุณหมอ คนไข้นี่ไม่เป็นอะไรไม่เป็นอันตรายใช่ไหมคะเพราะว่าเขาต้องใส่เครื่องช่วยหายใจคุณหมอก็บอกไม่เป็นไรเราดูแล้วคือโอเค พอมาถึงชั้นล่างอ่ะพี่ก็คิดว่าเอออยู่ในมือหมอแล้วคงไม่เป็นไรเพราะว่าเขาก็เคยเจาะมาแล้วสองสองสามรอบ พี่ก็กลับบ้านพอทุ่มหนึ่งแล้วลูกก็ยังไม่ได้นั่นก็กลับบ้านยังไม่ถึงบ้านนะคะมาได้ประมาณอีกสักครึ่งทางคุณหมอก็โทรบอกว่าพี่พี่แจ๋วต้องกลับต้องกลับด่วนนะคะเพราะว่าคนไข้อาการแย่พี่ก็ไม่คิดว่า เขาจะหยุดหัวใจหยุดเต้นก็รีบกลับไปวนรถกลับพอไปถึง ห้อง ห้องฉุกเฉินนะคะใช่คุณหมอก็วิ่งออกมาแล้วก็บอกว่า พี่แจ๋วต้องทำใจนะเพราะว่าหัวใจเขาหยุดเต้นกระทันหันเราปั๊มอยู่ประมาณสี่สิบนาทีแล้ว พี่ก็ช็อกเลยตอนนั้นนะไม่เราไม่คิดว่าเขาจะเร็วขนาดนี้ค่ะเรารู้ว่าคุณหมอบอกเราแล้วตอนกลางวันว่าเขาแย่นะวันนี้แย่กว่าทุกวันแต่เราก็ไม่คิดว่าเขาจะเร็วใช่ค่ะแล้วทีนี้ก็โทรตามพี่บอลพี่บอลก็รีบออกมาเลยแล้วก็เข้าไป
เพราะเรา เมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้ตอนบ่ายผมได้มาหาเขา คือรู้ว่ารู้ว่าอาการเขาแย่ก็คือผมก็ วิดีโอคอลหาพี่นุ้ย หาพี่ตั๊ก มันเหมือน มันเหมือนว่ามัน ตาเขาเริ่มเพราะผมอยู่พี่ลอกในห้องอยู่กับอยู่พี่กระลอก เอ่อ พี่ผมบอกพี่ พี่ลูกสู้นะ ผมกับตั๊กมีแรงเงิน แต่แรงเงินมันช่วยแรงร่างกายพี่ไม่ได้หรอกร่างกายพี่ต้องสู้นะ พี่สู้ไหม คือตาเขาแบบมองผมมองพี่ลอกคือแบบ สู้ไหมพี่ถ้าพี่สู้พี่ยกแขนยกนิ้วสองนิ้วผมบอกให้ผมดูดิให้ผมชื่นใจดิ ยกมือสิพี่ ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
แล้วเขาก็ค่อยๆยกขึ้นมา ผมบอกเออต้องอย่างนี้สิพี่ว่าพี่สู้ เสร็จปั๊บหมอเขาบอกว่าเออนางพยาบาลบอกว่าพี่เออหาธรรมะหาอะไรให้เขาฟังนะนู่นนั่น ผมก็เลยโทรหาพี่นุ้ยพี่นุ้ยมีลุงยอดไหมมีอะไรเงี้ยเออผมอยากพี่นุ้ยมีพี่นุ้ยก็หาผมก็ออกจากโรงพยาบาลเพื่อ มาเอามาเอา วิทยุที่พี่นุ้ยเรื่องเล่าของลุงยอด แล้วผมก็มานอนนวดเท้าสักพักพี่แจ๋วโทรมาผมก็เลยแบบ ว่าตอนนี้พี่เบิร์ดอยู่ห้องฉุกเฉินแล้ว ผมก็เลยบอกว่าหลังจากสี่สิบนาที ผมบอกปั๊บขอผมผมปั๊มต่อปั๊มต่อ ปั๊มจนชั่วโมงชั่วโมงเลยชั่วโมงครึ่ง
ชั่วโมงครึ่งประมาณ
จนพี่นุ้ยบอก เราดูแล้วเราเรามันมันมันสงสารเขาแล้วผมโทรตามพ่อโทรตามพ่อค่อมพี่โนพี่นุ้ยพี่ตั๊กแจ๊ด ผมตาม พี่น้องทุกคนที่ชั่วโมงนั้นที่เรารู้สึกว่า
จะมาล่ำลาเลย
มันมันมาได้เห็นในครั้งสุดท้ายมากันครบหมดเลยแจ๊ดเจ๊มาพี่นุ้ยพี่นุ้ยมากันครบหมด มันก็เลยรู้สึกว่า มันทรมานเขาไม่ไหวแล้วเราปั๊มเขาจนแบบเขาช้ำ ชั่วโมงกว่ากับชั่วโมงสี่สิบที่ผมสั่งให้หมอหมอปั๊ม หมอบอกมันยิ่งนะผมผมขอนะคุณหมอนะ จนแบบมันไม่ไหวจริงๆแล้วครับเรายื้อเต็มที่แล้วครับเราทำจนสุดความสามารถของพวกเราแล้วครับ
หลังๆที่เขาสื่อสารได้ไหมคะ
คือเมื่อวานคือใส่ท่อ ใส่ท่อใส่ท่อช่วยหายใจเพราะเขาหายใจเองไม่ไหวแล้ว
ใช่
พูดไม่ได้แต่รับรู้ได้
อ๋อ
พูดไม่ได้แต่รับ
แสดงว่าเขาก็ไม่ได้พูดอะไรมา
ก็คือมีการตอบสนองตลอดใช่ไหม
ใช่ค่ะคุณหมอบอกว่าสมองเขาดีมากสมองเขาตอบสนองคือเราถามอะไรเขารู้เรื่องหมดเราบอกให้กระพริบตากระพริบตาบอกให้บีบมือแน่นๆเขาก็บีบมือแน่นค่ะคือคุณหมอบอกว่าระบบหายใจเอ่อหัวใจกับสมองเขาดีมาก
ค่ะ
แต่ว่าด้วยด้วยร่างกายเขาอะค่ะคือใจเขาสู้แต่ว่าร่างกายเขาไม่ไหว
เขาต้องใช้เครื่องช่วยหายใจนานกี่วันแล้วคะพี่
ใช่ค่ะ อ่าประมาณได้ที่ใส่ชุดอ่าชุดหลังนี่ประมาณสักสี่สี่ถึงห้าวันนะพี่บอลเนาะใช่ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
ก่อนหน้านั้นเขามีแบบว่าได้สั่งเสียหรือว่า ได้พูดอะไรบ้างไหมคะ
คุยครับคือที่ผมบอกไปเมื่อวันแถลงคือเขาพูดผมว่าที่ผมบอกว่าเขาบอกพี่แจ๋ว เขาพูดผมว่าฝากพี่แจ๋วด้วยนะ
อืม
แค่นั้นที่เขาพูดกับผม
อืม
บอกได้พี่ได้พี่อ่ะพี่บีบมือผมดิ อ่าเขาบีบ
แสดงว่าเขาก็เริ่มรู้ตัวว่าเขา
คือผมเนี่ยผม ผมใจไม่ดีตั้งแต่วันที่อิมอิมอิม
ค่ะ
อิมอิมโทรมาหาผม
ค่ะ
พี่ พี่เบิร์ดอายุวันเดือนปีเท่าไหร่พี่ผมถามอิมมีอะไร เมื่อวันที่แปดเพราะแจงนั่งอยู่ด้วย วันที่แปดสิงหา มีอะไรลูก พี่เบิร์ดมาหาหนู
อืม
พี่เบิร์ดมาหาหนูหนูบอกพี่มาหาหนูทำไมพี่กลับไปนะ หนูยังโกรธพี่อยู่เลยพี่ไม่มาถ่าย เอ็ม วี ให้หนูหรือพี่จะไปไหนไม่ได้พี่ห้ามไปไหนพี่จะไปไหนไม่ได้ เดี๋ยวบอกพี่ยังไงพี่จะทำบุญให้เขาด้วยเนอะเพราะว่าก่อนหน้านี้หนูเคยพูดกับเรื่องพี่โอแบบนี้ทีแล้วไอ้แจงบอกว่าแจงบอกพี่อิมเซนมันแรงนะพี่ เราก็บอกเออพี่เชื่อพี่เชื่อแต่พี่ก็ไม่รู้ว่าเขาจะ เราคิดว่าเขามันต้องดีขึ้นมันต้องดีขึ้น ไม่คิดว่าเขาจะทรุดขนาดนี้ ใช่ครับ
พี่บอยอยากบอกอะไรถึงพี่เบิร์ด
ไอ้นะ
อยากบอกอะไร
ฝากถึงพี่เบิร์ดแล้วฮะ ผมพูดกับเขาทุกครั้งนะ ผมว่าเขารับรู้ ผมว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้ทุกสิ่งทุกอย่างรับรู้ที่ พวกเราทุกคน พวกเราทุกคน ผมคนเดียวผมขับเคลื่อนไม่ได้ผมบอกแล้ว พวกเราทุกคนครับว่าจะเป็นพ่อเนี่ยพ่อค่อมพี่นุ้ยพี่กระลอกพี่พีทนะฮะพี่ตั๊กพี่แจ๊ดแจงทุกคนครอบครัวพี่แจ๋ว พี่เปิดรับรู้ ผมว่าพี่เบิร์ดรู้ว่าสิ่งที่เราทำ ทุกสิ่งทุกอย่าง จนถึงวันนี้จนถึงวันที่พี่ หมดลมหายใจ พี่รับรู้ได้ ว่าพวกเราทำให้พี่ขนาดไหน พวกเราทำให้พี่ ด้วยใจบริสุทธิ์ขนาดไหน พวกเรารักพี่ขนาดไหน จากวันแรกจนถึงวันนี้ มันไม่ไม่รู้จะพูดคำไหนว่าว่าเราเรา เรารักกันมากจริงๆเรารักกันมากจริงๆทุกสิ่งทุกอย่างระยะระยะเวลาเป็นปีๆที่ เขาเขาเขาไม่เคยดื้อกับเราเลยอ่ะ แต่เขามาดื้อตอนที่นอนโรงพยาบาลแค่นั้นเองที่เขาดื้อเราเข้าใจว่าเขาอยากจะ อยากจะลุกอยากจะเดินอ่ะแต่มันมันต้องมัดเขาไว้อะไรอย่างเงี้ย ทุกสิ่งทุกอย่างเราเราเราทำให้เขาจนจนสุดๆแล้วครับ
พี่แจ๋วพี่แจ๋วคะพี่โรเบิร์ตเป็นห่วงพี่แจ๋วมากตรงนี้อยากจะบอกอะไรกับพี่โรเบิร์ตไหมคะ
อย่างตัวพี่แจ๋วเองนะคะ
ก็ก็อยากบอกเขาว่าไม่ไม่ไม่ต้องห่วงค่ะไม่ต้องห่วงแล้วเพราะว่าพี่รู้สึกว่าพี่มีพี่ๆน้องๆที่เขาดูแลพี่ได้ดีมากเขาทำเต็มที่ค่ะเขารักเรารักพี่เบิร์ด มันเหมือนครอบครัวเดียวกันนะคะเขาไม่เขาไม่ทิ้ง
ตอนที่วาระสุดท้ายได้พูดอะไรอ่ะ
ได้พูดคุย เอ่อก็แค่ตอนที่ตอนเช้าค่ะที่พี่เข้าไปแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวเราจะกลับบ้านนะตัวเองเราจะกลับบ้านกันเพราะเขาอยากกลับบ้านมาก
ค่ะ
เขาเคยบอกพี่ว่า ตัวเองขอถอดสายก่อนได้ไหมขอกลับบ้านก่อนแล้วค่อยกลับมาใหม่
อืม
สองวันแล้วค่อยกลับมาใส่ใหม่คือเขาอยากกลับบ้านเรารู้ว่าเพราะว่าเขา มันมันนานมากกับการที่เขาต้องนอนอยู่ที่เดิมซึ่งเขาเป็นคนที่ไม่ชอบ อยู่ที่เดิมเขาเป็นคนแบบนั้นค่ะแล้วก็พี่ก็บอกเขาว่าเรากลับบ้านกัน คือ แล้วทีนี้ ก็เลยถามเขาว่าถ้าอยากกลับบ้านให้บีบมือแน่นๆเขาก็บีบมือแน่นมากแล้วก็พยักหน้ารับ
ลูกเขายังกังวลหรือเป็นห่วงอะไรไหม
อ่าพี่ว่าคงคงไม่อะค่ะเพราะว่าเขาฝากเขารู้ว่าอ่าพี่น้องพวกพี่ตั๊กพี่บอลพวกทุกๆคนอะ เขาไม่ทิ้ง ค่ะ
กำหนดการ
ค่ะ
กำหนดการต่อจากนี้จะมียังอะไรบ้างอะคะ
สวด
พี่แจ๋ว
กำหนดการ ก็คือวันนี้จนถึงวันที่ คือวันสุดท้ายวันที่ยี่สิบหกเราไว้เจ็ดวันนะครับแล้ววันวันที่ยี่สิบเจ็ดเราจะทำการฌาปนกิจเราจะเผาหล่อห้าโมงเย็น แล้วเราจะมีเวที วันอาทิตย์แล้ววันสี่ทุ่มก่อนสี่ทุ่มที่เราจะเผาทำประชุมเพลิงเขาเนี่ย พวกผมทั้งหมดในกลุ่มของเราจะขึ้น ก่อนที่จะ ประชุมเพลิงให้เขาครับ
คือมีการเล่น
เราจะขึ้นกันครบ ถ้าศิลปินคนไหนมาอยากขึ้นขึ้นเลยแต่ช่วงก่อนสี่ทุ่มที่เขาพวกเราแจ๊สพี่นุ้ยตั๊กและค่อม ในกลุ่ม ของเราเนี่ยเราจะขึ้น รวม เป็นครั้งสุดท้ายของเขา
จะเป็นการเล่นดนตรีหรือว่าอะไรยังไงอะครับพี่จะเล่นดนตรีการแสดงอะไร
ใช่ครับเป็นเวทีเลยครับวันวันศุกร์เอ่อวันเสาร์เนี่ยมีลิเกส่วนวันเสาร์เออวันอาทิตย์เนี่ยเราจะมีการแสดง ศิลปินท่านใดอยากมาขึ้นเราเปิดให้ท่านขึ้น แล้วสี่ทุ่มเราจะชำระกิจ ครับ
พี่บอลจ๋าขออนุญาตถามถึงเรื่องครอบครัวนิดนึงได้ไหมคะว่าหลังจากที่แถลงข่าวไปแล้วพอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ครอบครัวเป็นยังไงบ้างคะทางครอบครัว ปฏิกิริยา ยังติดใจอะไรอยู่บ้างไหมคะ
อืมผมอันนี้ผมผม ผมไม่ทราบจริงนะ ก็วันนี้ก็ผมไม่รู้ว่า อาจจะไม่มีอะไรก็ได้ครับผมก็ ต้องขอภาวนาพี่เบิร์ดพระพี่เบิร์ด พี่เบิร์ดอยู่สถานที่แห่งนี้นะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะครับ ช่วยคุ้มครองพี่แจ๋ว และลูก นะครับ ผมไม่ได้บอกผมไม่ได้ว่านะว่าอะไร หรือว่ามาทำอะไรไม่ดีไม่ใช่นะครับ แค่ ให้ทุกสิ่งทุกอย่างราบรื่นอย่าให้มีปัญหาใดๆทั้งสิ้น ผมพูดไว้ตรงนี้เลยว่าผม ขอร้องผมขอร้องเธอจากนี้ไป นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่าง อย่ามาเรียกร้องอะไรกันเลยผมขอร้องตรงนี้ผมพูดตรงนี้เลย นะครับกราบวิงวอนเลยนะครับ นะฮะเพราะว่าผมก็ยังไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นแต่ผมภาวนาขออย่าให้เกิดเลยแล้วกัน ผมไม่อยากมานั่งปวดหัว เพราะ ทุกวันนี้เราเราเราเสียเงินด้วยเราต้องมานั่งเครียดด้วยอ่ะอย่างพี่ตั๊กพี่ตั๊กเพิ่งไปจ่ายมาเมื่อกี้ส่วนต่างอีก สี่แสนกว่า ล้านกว่าอ่ะพี่ตั๊ก
พี่ตั๊ก
ไม่ต้องพูดเลย
เรื่องเรื่องเรื่องค่าใช้จ่ายนิดนึงพี่ตอนนี้คือเป็นทางบริษัทของพี่ตั๊กรับผิดชอบดูแลทั้งหมดเลย
ไม่เป็นไรครับผมอะไรฮะ ใช่ครับ ใช่ ก็อย่างที่บอกกันไว้ฮะว่าเออเราจะไม่ทอดทิ้งกัน นะฮะอย่างกับ มันก็ มันก็เป็นเอ่อ น้องคนหนึ่งอะฮะ
ค่ะ
ทุกๆคนนะครับผมใช่ฮะที่เราสามารถจะช่วยได้ และเราเองก็เคยบอกกับแก เมื่อวันที่แกป่วยว่าพี่เบิร์ดไม่ต้องกลัวพี่ เดี๋ยวเรื่องเงินค่าใช้จ่ายเดี๋ยวหนูกับเนี่ย
อืม
ทุกๆคนนะฮะพี่บอลเอ่ยทุกๆคนเลยนะ
ค่ะ
อ่าฮะเราจะรับผิดชอบ และวันนี้เราเองก็พูด และเราเองก็ทำจริงๆครับผม
ค่าใช้จ่ายมันประมาณเท่าไหร่ครับพี่ตอนนี้เวลาจะดูแลพี่เบิร์ด
เอ่อ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพันครับเมื่อกี้นี้ฮะเพิ่งจะไปจ่ายมาครับ
หนึ่งล้านหนึ่งแสน
คือไปเคลียร์ที่โรงพยาบาลมาเลย
ใช่ครับเคลียร์
ก็คือทุกคนช่วยกันจ่าย
อันนี้ขอบคุณขอบคุณโรงพยาบาลศรีรักษ์ด้วยนะครับ
ถูกต้องครับ ครับ
ที่ได้ทำส่วนลดให้กับเรานะครับขอบคุณมากๆขอบคุณจากใจจริงๆนะครับ ครับผม
อ่ะพี่บอลหลังจากนี้จะดูแลดูแลทั้งพี่แจ๋วแล้วก็ลูกๆของพี่เบิร์ดต่อยังไงอะคะ
ผมก็ต้องเดินเดินหน้าดูแลต่อนะครับเพราะว่า ทั้งหมดทั้งมวลทุกสิ่งทุกอย่าง อยู่ที่ผม อยู่ที่ผมเพราะไม่ใช่ผมมีอำนาจ ทุกสิ่งทุกอย่างเขาฝากไว้กับผม ไม่ว่าจะเป็น ถ้ามันไม่มีปัญหานะถ้ามันไม่มีปัญหานะ ผมไม่อยากให้มีปัญหาผมพูดตรงๆเลยว่าผมขอร้องตรงนี้ผมก็ ผมก็อยากจะถามมานะว่า คือจบได้ไหมทุกสิ่งอย่างผมขอไม่ ไม่นะกับพี่แจ๋วได้ไหม เนาะไม่ไม่ไม่มา เรียกร้องที่หลังไม่มีปัญหาที่หลังได้ไหมอยากจะพูดตรงนี้เลยคือแบบ เพราะผมต้องไปทำอย่างอื่นต่อแล้วหลังจากอาทิตย์หนึ่งเนี่ย ผมจะต้องไปดำเนินชีวิตผมต่อแล้ว แล้วถามว่าพี่แจ๋วเราก็ยังดูแลกันต่อไปผมบอกเลย มันทิ้งไม่ได้ถึงแม้ว่าไม่ไม่มีพี่เบิร์ดแล้วถามว่าพี่แจ๋วจะใช่คนอื่นพี่แจ๋วไม่ใช่คนอื่นสำหรับเรา พี่แจ๋วคือครอบครัวพวกเรา เราอยู่กันมามันไม่ใช่แค่วันสองวัน พี่แจ๋วดูแลพี่เบิร์ดยังไงวันนี้เราก็ต้องกลับมาดูแล พี่แจ๋วเหมือนเหมือนที่พี่แจ๋วเคยดูแลพี่เบิร์ดอ่ะ อืม
ตอนนี้เขาเรียกร้องอะไรไหมคะ
ก็ก็ เมื่อคืนเขาได้ขอโทษขอโทษอ่า ท่านหนึ่งก็ครับเอ่อน้องเขาก็ขอโทษผมมานะ ขอโทษผมมาอ่าแต่ก็ยังยังก็ ก็ยังยังไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นอีกแค่นั้นเองครับผมก็ภาวนาก็อย่าให้มีปัญหากันละกันแค่นั้นเอง
ค่ะ
เนาะเพราะเราเราเรา ไม่อยากผมไม่อยากไปเดินขึ้นลงขึ้นศาลพูดตรงๆนะเพราะผมไม่ชีวิตผมไม่ชอบอยู่แล้ว
แต่ถ้าเกิดมีปัญหาจริงๆเราก็พร้อมปกป้องและก็สู้
พร้อม ผมพร้อม ผมพร้อมมากๆแล้ว ก็ถามว่า มันผมบอกเลยผมเดินคนเดียวไม่ได้มันมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่คอยช่วยเราที่แบบ ถามว่าเขาเห็นว่าเราเรา เราบริสุทธิ์ใจจริงๆอ่ะเราทำเราทำเพื่อลูกเมียเขาอ่ะนี่คือลูกเมียเขานะเออนั่นแหละเราทำแค่นั้นเองครับ
วันนี้ครอบครัวมามาร่วมงานปกติใช่ไหมคะ
พี่บอลถือว่าเป็นคำสัญญาสุด
ไปนะ
วันนี้ครอบครัวของพี่เบิร์ดที่มาหากันมาปกติ
มาครับ มามามา มาครับ
ยังไงพี่บอลก็จะทำคำสัญญาสุดท้ายที่ให้กับพี่เบิร์ดไว้ให้ได้
ถูกต้องเพราะพี่ ผมก็จะบอกเลยเพราะพี่เบิร์ดเป็นคนเอ่ยกับผมไว้ เรามีเรามีเรามี คลิปทุกอย่าง
อืม
เรามีคำพูดทุกอย่างพี่เบิร์ด เรามี ผมไม่ขอบอกอีกแล้วว่าผมมีอะไรบ้าง
ค่ะ
แค่ว่า หยุด ขอร้องนะครับ อย่ามาสู้รบปรบมือกันด้วยวิธีนี้เลยให้เขาไปสบาย รู้ไหมว่าเมื่อคืนนี้เขา ก่อนที่เขาตาเขาไม่หลับนะ เขาถามพี่นุ้ยถามพี่รอดถามพ่อ ถามรู้ได้เลยเขาตาเขาเป็นยังไงพี่
ตาค้าง
ตาค้างจริงไหมพี่
ปิดก็ไม่ลง มันมีห่วง
เขามีห่วง
แล้ว
เขามีห่วง แค่นั้นเอง ก็เนี่ยแค่แค่นี้ครับกับขอร้องแค่นั้นนะครับ
ค่ะโอเคนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะพี่แจ๋ว
อะไรยังไงอ่ะลืมเลยลืมถามเลย
แล้วแล้วพี่บอล
ไปครับครับ
แล้วเสร็จ
ก็คือพวก
ไปลอยอังคารไหมคะ หรือว่า
ไปครับ
ที่ไหนยังไง
ยังไม่รู้เลยยัง
อ๋อ ยังไม่ได้กำหนดใช่ไหม
วันนี้ยังไม่ คุกกักยังบึนบึนยังไม่นอนเลย
พี่บอลพี่ทิมโทรหาวันไหน
ครับ
โทรหาวันไหน
เมื่อวันที่แปด
แปดสิงหา
แปดสิงหา
ใช่ถามมาดูไอ้แจง
แปดสิงหาหรือแปดกันยา
แจงบอกพี่
สิงหาหรือกันยา
สิงหาหรือกันยาพี่บอล
นะ
สิงหาหรือกันยา เดือนนี้
เมื่อเมื่อเมื่อเร็วๆเนี้ยแปดที่ผ่าน
กันยา
แปดกันยา
ใช่
ทูอินไซด์ค่ะ
ไอ้แจงเลยไอ้แจงนั่งอยู่